หัวข้อที่มอบให้นะครับซึ่งรางวัลคืออะไรครับ
กองเชียร์นั้นเราจะแบ่งเป็นสองทีม
สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด Phangnga เปิดการแข่งขัน กีฬาสาธารณสุขสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม Healthy Game นายวรพจน์ รัฐศรีมา รองผู้ว่าราชการจังหวัด Phangnga เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขัน กีฬาสาธารณสุขสัมพันธ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีการใช้ชื่องานว่า Healthy Game ณ สนามกีฬากลางจังหวัด Phangnga เมื่อเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีโรงพยาบาล Phangnga เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน นายแพทย์เจษฎา ฉายคุณรัตน์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด Phangnga กล่าวว่า สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด Phangnga ได้มีนโยบายให้มีการจัดการแข่งขัน กีฬาสาธารณสุข ระดับจังหวัดต่อเนื่องมาเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกาย โดยมีเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ประชาชน สำหรับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้มอบหมายให้โรงพยาบาล Phangnga เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน มีเจ้าหน้าที่หน่วยบริการสาธารณสุขตั้งแต่ระดับตำบล อำเภอ และระดับจังหวัด ซึ่งประกอบด้วยข้าราชการและลูกจ้าง จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด โรงพยาบาลทั่วไป และโรงพยาบาลชุมชน สิบ แห่ง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ ทั้ง แปด แห่ง และสถานีอนามัยทั้งหมด หกสิบสี่ แห่ง เพื่อเป็นการเชื่อมความสามัคคี ระหว่างหน่วยงาน ส่งเสริมการทำงานเป็นทีมอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการแข่งขันกีฬาสาธารณสุขในครั้งนี้ได้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีการแข่งขันกีฬา สิบ ประเภท ประกอบด้วย ฟุตบอล แบดมินตัน ตะกร้อ เปตอง ฟุตซอล วอลเลย์บอล เทเบิลเทนนิส ปาเป้า และกรีฑา โดยมีการจัดขบวนพาเหรด เริ่มต้นตั้งแต่หน้าวัดประชุมโยธี ผ่านตลาด Phangnga ไปสู่สนามกีฬากลางจังหวัด Phangnga ซึ่งมีความหลากหลาย เน้นความรักสามัคคี และเป็นไปอย่างสนุกสนาน นอกจากนี้ในพิธีเปิด ยังมีการแสดงการออกกำลังกายบริหารร่างกายด้วยห่วงฮูลาฮุปให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาได้ชมอีกด้วย
แพทย์หญิงจินตนาสิงหวรรณกุลนะคะ เป็นนักผู้ Phangnga ค่ะ